Hello. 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 Hello.
Hello, my name is Dim. Hello. Hello. Hello, my name is Apu.
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุรชัยชีมือกูครับ ผมอายุ สิบสอง ปี อยู่ป หกทับหนึ่งครับ ตอนแรกๆผมก็เล่นกลองไม่เป็น แล้วก็สองปีผ่านไปผมก็เล่น กลองเป็น และผมขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณพี่ๆที่สอนผมให้เล่นกลองเป็น ภายในเวลา เดือนกว่า ครับขอบคุณพระเจ้าและคุณพี่ๆทุกคนครับที่สอนผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธงชัยอาจีครับ อายุเก้าปี ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็มีความสุขครับ ผมอยู่ที่นี่ผมได้รู้จักพระเจ้า และพระเจ้าทำให้ผมเติบโต ผมรักหอนี้ ที่สุด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอลิสาชินมูกู อายุ สิบสาม ปีนะคะ หนูก็ได้มาอยู่ที่นี่หนูก็มีความสุข แล้วก็พี่เลี้ยงเขาก็ดูแลหนูเป็นอย่างดี แล้วก็พระองค์นั้นทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของหนูด้วย แล้วก็การเป็นอยู่ แล้วก็ฝ่ายจิตวิญญาณของหนูเองด้วย ที่จะให้หนูเจริญไปกับพระองค์ ขอพระองค์ขอให้ขอให้ทุกคนนั้นที่จะติดสนิทกับพระเจ้า แล้วก็เชื่อในพระเจ้า และทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมชื่อ อาปือเวเชกูชื่อเล่นชื่อปอครับ ผม มาอยู่ที่หอนี้เมื่อ สองสองปีที่แล้ว ผมรู้สึกดีดีใจมาก ที่พระเจ้านำผมมาอยู่ที่หอนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนขี้อายมาก แล้วก็ไม่กล้าทำอะไร แต่ตอนนี้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมให้ผมเป็นคนกล้ามากขึ้น แล้วก็จากที่จากที่ผมนั้น เล่นดนตรีไม่ได้ เล่นกีตาร์ไม่ได้ แต่ผมก็ได้รับพรที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ สามารถเล่นดนตรีได้ สามารถเล่น กีตาร์ หรือเบสต่างๆได้นะครับ ก็ เป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ หยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารัก